สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เสียงของคนรุ่นใหม่เนาะแต่ ยี่สิบ ปีกว่าปีที่อยู่มาตรงนี้ เจอรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง สี่เก้านี่คือครั้งแรกอาจจะโตไม่ทัน แต่ส่งผลกระทบกับชีวิต มายาวนานจนถึงทุกวันนี้ แน่นอนว่าการเจอรัฐประหารหลายครั้งไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เราตอนนี้ได้แต่ภาวนา ถูกหวยอาจจะใช่ รวยขึ้นอาจจะใช่ แต่ภาวนาให้ไม่มีรัฐประหารอีกมันจะได้ไหม ภาวนาให้เรามีรัฐธรรมนูญใหม่จะได้ไหม ภาวนาให้เรามีสันติภาพ ในประเทศแห่งนี้จะได้ไหม ภาวนาให้เรามีเสรีภาพทางการแสดงออกจะได้ไหม แน่นอนว่าหลายท่านอาจจะเห็น เพื่อนๆที่ไปชูป้าย และโดน คุกคาม โดนข่มขู่ ตอนนี้ธรรมศาสตร์ของเราโดนขู่ว่าจะโดนเผาตึกรัฐศาสตร์ โดนขู่ว่าจะล่าหัว โดนขู่ว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ได้ หันซ้ายหันขวาเราไม่ว่ากัน แต่หันแล้วมันต้องมีใครต้องสูญเสีย ต้องมีใครโดนคุกคาม ต้องมีคนไปคุยกับสันนิบาล เราว่าไม่ใช่ แน่นอนว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะบอกลาเดือนตุลาคมนี้ ก็เป็นวันเดียวกับที่ลุงนวมทองบอกลาเราเพื่อให้เราไปเจอประชาธิปไตยใหม่ ไปเจอทัพประชาธิปไตยที่จะไม่มีรัฐประหารอีก ชาติหน้าเกิดมาขอให้ไม่เจอรัฐประหารอีก ไม่เจอการปฏิวัติอีก ชาติหน้าของลุงนวมทองไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหน แต่ขอให้มันเป็นตอนนี้ตอนที่พวกเรากำลังอยู่ ขอให้พวกเรา ที่กำลังต้องเผชิญกับกระแสอนุรักษ์นิยม แม่ทัพนายกองได้รับการเชิญไปพูดทุกทั่วสารทิศ ไม่มีพื้นที่ให้กับพวกเราจนพวกเราต้องมายืนอยู่ณที่แห่งนี้ ขอให้การต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะสู้ต่อไป เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญของพวกเรา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ร่วมต่อสู้กันมาจนถึงทุกวันนี้ และส่งไม้ต่อให้พวกเราคนรุ่นใหม่ที่จะรับไม้ต่อและจะสู้ต่อไป ขอให้ ห้าสิบ ปี ขอให้หนูได้มานั่งตรงนี้ และได้เห็นประชาธิปไตยที่เจริญงอกงาม ได้เห็นว่าเรามีพื้นที่ไม่ต้องต่อสู้กับกระแสขวาหันของใครก็ไม่รู้ ของใครที่สั่งให้เรารัก ของใครที่สั่งให้เราใส่เสื้อสีอะไรก็ตาม ขอบคุณค่ะ